ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ วันนี้ก็มาพ้อกับเมนู นี่ครับไส้กรอกนะครับ นี่ อ่า แล้วก็พี่น้องก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กับสนโป่งเพชรชาแนลนะครับ ตอนนี้ก็มีช่องอ่าเป็นของตัวเองนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ กับ สนโป่งเพชรชาแนลนะครับอ่ะ มาแซ่บๆกันเลยครับ มามื้อนี้ นี่ข้าวเหนียว กับไส้กรอกนะครับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่เลยครับ นี่ครับ อืม นี่ของไปแอดเพิ่นกะทำขายเหมือนกันนะครับเนาะก็ อ่า สามารถสั่งได้นะครับ นี่เลย กับขิงนะครับ อ่า ของคู่กันนะครับ กับพริกนะครับ อือหือ เด็ดมากครับ นี่กับปลาจ่อมนะครับ อ่า เนี่ย ก็ขึ้นชื่ออ่าของชัยภูมิเหมือนกันนะครับ มีแต่ปลากับกุ้งครับ เรียกปลาจ่อมนะครับ นี่ไส้กรอกนะครับ อร่อยบ่แพ้ใครนะครับเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามนะครับ กับสนพงเพชรชาแนลนะครับ มีช่องเป็นของตัวเองนะครับ อ่าก็ มาแซ่บๆร่วมกันครับพี่น้อง อือหือ ถึงครับ โอเคครับผม